สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ นะครับ เอาคลิปนี้อยู่กับเจ้าไมตี้สกลนะ ไมตี้สกลดั้มนะครับ ก็ผมจะมาเช็คแล้วนะครับ มีลูกค้าจะมาดูอยู่นะครับ เช็ครอลูกค้าครับ อันนี้ก็ล้างแล้ว เป่าฝุ่นเป่าอะไรเรียบร้อยนะครับ ล้างก็ ล้างยังไม่ 100% นะ ล้างคร่าวๆ ก่อน ยังไม่ค่อยสะอาดนะครับ เนี่ยยังไม่ได้ถูไม่ได้ขัดนะ ตอนนี้ผมจะใส่บังโคลนคืนนะ เนี่ย มันขาดข้างหนึ่ง มันหักข้างหนึ่งครับ ตะพดขับไปชิดท่อพักเกินนะ ท่อพักข้างถนนนะครับ มันเบียดก็เลยหักนะ ฝั่งโน้นไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวมาเชื่อมสายคืนก็โอเคแล้วนะ ไม่มีปัญหาครับ ตอนนี้ท่อมันแตกอยู่นะ มันขาดไอ้ตรงคออ่อนนะ เสียงมันก็เลยดังไปหน่อย ภายในก็เป่าฝุ่นออกแล้ว เหลือเสียงนี่แหละที่มันดังนะครับ ผมว่าจะเอาไปทำนะ เอาไปให้ร้านท่อทำให้ครับ ก่อนหน้านี้มันก็ขาดนะ แต่ผมเอาลวดมัดไว้ครับ อันนี้ลวดน่าจะขาดอีกแล้ว มันก็เลยเสียงดังนะ เดี๋ยวเช็คอันนี้เสร็จเดี๋ยวว่าจะเอาไปทำท่อนะครับ รอลูกค้ามาดูครับ คันนี้ผมก็จะปล่อยนะครับ เปิดราคาไว้ที่ 129,000 ก็มีคนถามมาเยอะอยู่นะครับ มีเจ้าหนึ่งว่าจะเอารถมาเทิร์นเอานะ ก็เป็นไมตี้แคป จะมาเทิร์นเอาคันนี้เพิ่มให้ผม 60,000 แต่ผมยังไม่ตกลงนะครับ อีกเจ้าก็รอนัดวันจะมาดูนะ ยังไม่ได้ตกลงปิดนะครับ ผมก็มาเช็คความพร้อมรอนะ กันชนหน้ามันมีอยู่นะ เนี่ยกันชนอยู่ครับ แต่ว่าชายล่างมันเบี้ยว ตัวกันชนมันยังสวยอยู่นะ มันจะมีชายล่างครับที่ต่อมา ตัวนั้นมันบิดมันเบี้ยวผมก็เลยถอดออกนะ ว่าจะซื้อมาใส่ใหม่ ยังไม่มีเวลาทำครับ คันนี้เดิมมาเป็นรถแคปนะครับ ผมก็ทำการตัดนะ ตัดแคปออกแล้วก็ขึ้นดำนะครับ ก็เนียนอยู่นะเนี่ย เชื่อมได้สนิทคืนนะครับ น้ำเข้าไม่ได้นะ เชื่อมปิดแบบนี่ครับ แต่ผมไม่ได้โป๊ปิดนะ ถ้าอยากสวยก็เอาไปโป๊หน่อยครับนะ โป๊ลบรอยก็สวยแล้ว นี่ผมเชื่อมเจียเสร็จก็เอาสเปรย์ยิงทับนะครับ พวกรูตรงถังน้ำมันก็ปิดหมดนะ ปิดให้เรียบร้อย เนี่ยพวกรูตรงนี้ที่เว้นถังน้ำมันนะครับ ผมก็เชื่อมแปะเก็บให้เรียบร้อยนะ ขายึดก็ ตรงที่ยึดหัวก็นี่ครับทำขึ้นมาใหม่ ไม่มีกระดกไม่มีอะไรนะ ดูครับแน่นนะ เนี่ยใส่ลูกยางรองเหมือนเดิมครับ ไม่ให้มันแข็ง ไม่ให้มันตายตัวนะ มีลูกยางรองอยู่ เนี่ยไม่กระดกไม่อะไรนะ ดูครับโยกได้ทั้งคันนะครับ แล้วก็คอกขนข้าวนะ ผมจะแถมไปด้วยเลย เนี่ยคอกที่ใส่ขนข้าวนะ ถ้าซื้อไปก็แถมไปให้ด้วยเลยนะครับ ตัวท้ายสวิงก็จะติดอยู่กับคอกนะ เราจะถอดฝาท้ายเดิมออก แล้วก็ใช้ฝาท้ายที่ฝากไว้กับคอกก็ได้นะครับ หรือว่าจะถอดท้ายที่ฝากไว้กับคอกออกก็ได้นะ เราก็ใช้ฝาท้ายเดิมนะ ฝาท้ายที่ติดกับคอกก็ถอดออกได้ครับนะพี่จะออกแบบให้ถอดเข้าถอดออกได้ กระบะลูกใหม่ๆเลยนะครับ ชุดดำต่อใหม่ๆเลยเนี่ยก่อนเกี่ยวข้าวนะครับเฮฟวี่สั่งมาจากอูสมจิตนะครับ โคราชนะ ก็กระบะก็ลูกใหม่ครับ ซื้อมาจาก CBI สตึกนะ เขาต่อไว้แต่ว่าไม่ได้ใช้งานครับ ผมก็ซื้อมาแล้วก็มาตัดแต่งนิดหน่อย แล้วก็ใส่ดำครับ เสริมเหล็กนะ อย่างหนาๆเลย เหล็กรางหน้า3ครับ เนี่ยเดินนะครับ อันนี้ก็เหล็กราง เหล็กรางเดินใต้ท้องกระบะอีกชั้นหนึ่งนะครับ มาเป็นชุดดำนะคัสซีเทียมก็หน้า3นะครับเหล็กราง แล้วก็จะมีแผ่นไม้นะ เนี่ยไม้หน้า3ครับ ตัวช่วย ไม่ให้มันเหล็กเสียดสีนะครับ ก็วางไม้หน้า3ถ้าไม้หน้า3มันชำรุดหรือว่าหักนะ ก็สามารถเปลี่ยนได้ครับ เจาะรูยึดน็อตนะครับ เนี่ยเปลี่ยนง่ายๆเลย คันนี้ก็วิ่งงานไม่เยอะครับ ขนข้าวตามรถเกี่ยวนะครับ ขนไม่กี่รอบเองนะ ไม่ถึง 10 ครั้งนะครับ ใช้งานน้อยมากนะ ดำไม่มีปัญหาครับ ปกติแรง ใครสนใจก็มาดูนะ ลูกค้ายังไม่จบนะครับ ก็ใครมาก่อนได้ก่อนครับ ราคาผมเปิดไว้ 129,000 เล่มทะเบียนชุดโอนมีนะครับ แต่ว่าขาดเกินนะ เอกสารเจ้าของเดิมก็ขาดเกินครับ ก็ถ้าซื้อไปใช้งานในไร่ในนาก็ไม่มีปัญหาครับ เรามีเล่มถืออยู่ครับ 129,000 บาท ต่อรองได้นิดหน่อยครับ ว่าจะเชื่อมบังโคลน เดี๋ยวให้ลองฟังเสียงก่อน ท่อมันขาดครับ เดี๋ยวผมเก็บงานให้ครับ เสียงท่อมันดัง แต่เครื่องดีมากครับคันนี้ เครื่องนิ่มๆ ไม่มีไอนะ น้ำไม่ดันครับ เครื่องดีมาก ท่อมันแตกแถวใต้หัวนี่แหละ พวงมาลัย power ขับสบายครับ ขนข้าวอุ้มหนึ่ง 3 ตันเนี่ย โอ้โห ยกแบบสบายๆ เลย เนี่ย รถเกี่ยวผมเป็นไอ้หนุ่มจัมโบ้นะ อุ้มใหญ่ครับ 3 ตัน ใส่ไมตี้ยกสบายๆ เลย เนี่ย แชะตึมเลย อันนี้ผมถอดแบตว่าจะเชื่อมบังโคลนนะ บังโคลนหลังครับ เดี๋ยวเชื่อมใส่ให้คืน ประมาณนี้ครับ ถ้ายังขายไม่ออกก็ เดี๋ยวจะเก็บไปเรื่อยๆนะ เก็บไว้ใช้เองนะครับ เก็บก็ไม่มีอะไรเยอะนะ เก็บทำไปเรื่อยๆนะ ใส่กันชนหน้านะครับ แล้วก็ฝั่งโน้นน่าจะได้เปลี่ยนแก้มใหม่ เนี่ยแก้มมันไม่สวย นี่ครับ มีรอยบุบนะครับ นิดนึง ซ้ายขวาก็ค่อยเก็บเอานะครับ ฝากระโปรงสวยนะครับ ปิดสนิท ระบบแอร์น่าจะดีอยู่ครับ ผมเคยลองเติมน้ำยาอยู่ แต่ว่ามันมีตู้มันรั่วครับ มันรั่วลงล่างนะ ลมมันรั่วลงล่าง น่าจะหนูกัดครับ น่าจะหนูแทะนะ ถ้าขายไม่ออกผมว่าจะเก็บงานไว้ใช้เองนะ ติดฟิล์มใหม่แอร์นะครับ อะไรมันก็มีเยอะนะครับ เนี่ย ตลาดรถมือสองก็ไมตี้อะไรเยอะมากเลยนะครับ ไม่แพงด้วย อะไรหาง่ายนะ อะไรมือสองราคาถูกๆเยอะแยะเลยนะ ตามกลุ่มไมตี้ครับ ขายก็เสียดายอยู่เหมือนกันนะครับ โอเค ใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถาม มาตามเบอร์นี้เลยนะครับ ติดต่อผมโดยตรงเลย